ผู้เข้ารับการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการฟื้นฟูทรัพยากรกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎร ได้มีข้อเสนอแนะ กรณีที่ราษฎรได้รับผลกระทบและกรณีที่องค์ กรมประมงจะต้องให้ความรู้ในเรื่องได้กำหนดภารกิจสำหรับในส่วนของกรมประมงคือการอนุรักษ์ฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของที่การเพาะเลี้ยงและการอนุรักษ์ให้ชัดเจนและเพื่อ ชุมชน จะเป็นผู้ในการทำการประมงในเขตฟาร์มสัตว์น้ำรวมทั้ง ในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทะเลสาบสงขลา
ครับท่าน ผู้ตรวจ ราชการกรมประมง ยินดีครับที่ได้ รับเกียรติตรวจราชการกรมประมง ได้นำเรียน เพื่อให้พี่น้องได้มีสัตว์น้ำ มากกว่าปีละ 12,000 ตัน ที่ทำลาย พันธุ์สัตว์น้ำ
นะผมคงจะพบปะพี่น้องเพียง ปลาที่ตั้งตรงนี้ไม่แน่ใจว่า
ผู้ว่าก็เดินทางใกล้จะมาที่แล้วนะครับ ครูนี่ผู้จัดการนะครับ ธรรมชาติที่มันมีความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับยอมเสีย ความ อะไรของเราที่เราได้รับจากทะเลสาบลูกนี้เพื่ออยู่แล้วครับอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากวิงวอนไปยังพี่น้องที่ กุ้งหลบร้อย ใช่รวมใจนะครับทำกับข้าวมาคนละหม้อต้องหม้อนะครับ เต็มจะมัดไปแล้วกับทุกไปแล้วยัง ไปแล้วนะครับยังติดแต่
เอาไปเลยแต่เย็นว่า
เป็นมโนราจากศูนย์ฝึกศิลปินพื้นบ้านอำเภอสทิงพระนะครับตั้งอยู่ มาได้นะแบบนี้ครับ
โวไปด้วย